หมดแล้วเฮียเบียร์
ไปอะไรอะไรเออทดสอบทดสอบกำลังหน่อยว่ามีแรงไหม
เอาเลย ไปเลยแล้วไปเลย
ดู ดูเขา อ่า โอ้โห นี่เอาฮาหรืออะไรเนี่ย
ถ่ายรูปไว้หน่อย ผมสั่งคันนี้ถ่ายรูปไปด้วยนะ ทีนะถ่ายไว้หน่อย เฮ้ยเดี๋ยวหล่น มันลงไปในแกนล้อเลยไม่ขึ้นหรอก ไม่ต้องแขวน
เดี๋ยวหักลงอีก
นี่ co-driver นี่ co-driver นะเนี่ย
นะ
co-driver
อ่า
แล้วกินเบียร์อย่างเดียวเลย
คนเพื่อนดิ บอกแล้วเฮ้ยระวังระวังนะเว้ยระวังซ้าย
แน่นอน co-driver
ไอ้เหี้ยนี่มึงบอกเขายังไงวะเนี่ย
ก็บอกว่าซ้ายไง
ไอ้เหี้ยกูกลัวไม่มีอะไรทำกันไม่ตื่นเต้นไอ้บ้าเอ้ย
อ่าอ่าอ่า